สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์ นั่นก็คือร้านบุญตงกี่ค่ะ ร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่นะคะ ก็เป็นข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์หรือสไตล์ไหหลำนะคะ พอเข้ามาถึงนะคะ เราก็มาดูเมนูกันก่อนเลยค่ะ เมนูที่เป็น signature นะคะ ก็จะเป็นไก่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเมนูที่เป็น recommend ค่ะ ก็จะมีเต้าหู้นะคะ เมนูที่ทำจากหมูก็มีนะคะ มีอาหารซีฟู้ดด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นซุปนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองทานนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ วิธีการทานไก่ต้นตำรับบุญตงกี่ให้อร่อยนะคะ ก็คือให้ราดซีอิ๊วดำลงบนข้าวเล็กน้อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทานคู่กับซอสพริกส้มนะคะ หรือว่าซอสขิง หรือทานคู่กันก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ไก่ที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ half chicken นะคะ หรือว่าครึ่งตัวค่ะ พอพี่พนักงานมาเสิร์ฟนะคะ พี่พนักงานเนี่ยก็จะใช้น้ำราดไก่ค่ะ ซึ่งเป็นซีอิ๊วสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ เพื่อให้ไก่นะคะ ยิ่งอร่อยฟินมากยิ่งขึ้นค่ะ จุดเด่นของไก่ร้านบุญตงกี่นะคะ ก็คือเนื้อเต็มคำมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อนะคะ ฟูมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาซีอิ๊วดำนะคะ ราดบนข้าวเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ราดลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็คีบไก่ขึ้นมาค่ะ เนื้อเด้งมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ แล้วเราก็มาจิ้มกับซอสขิงนะคะ แล้วก็ซอสพริกส้มค่ะ แล้วก็ทานคู่กับข้าวนะคะ ที่ราดซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อนๆดูสิคะโอ้ยฟินแน่ๆเลย เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นเต้าหู้ทอดสูตรบุญตงกี่ค่ะ ทานคู่กับมายองเนสนะคะ เต้าหู้นะคะก็คือกรอบนอกมากเลยค่ะ แล้วก็นุ่มในมากๆเลยค่ะ ละลายในปากอะเพื่อนๆอร่อยอะค่ะ เต้าหู้ทอดสูตรบุญตงกี่นะคะ เต้าหู้เนี่ยก็จะทำจากเต้าหู้คินุนะคะ กรอบนะคะ แล้วก็รสชาติออกจะเค็มๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนไก่นะคะก็ทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ ทานได้ไม่เบื่อเลยค่ะ อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองทานกันนะคะ และนี่ค่ะเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นซุปหัวไชเท้านะคะ ตุ๋นกับกระดูกหมูแล้วก็ขาไก่ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะโหน่าทานมากๆเลย เราก็ขอตัวไปทานข้าวมันไก่ให้ฟินก่อนนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย